การเลี้ยงของแม่ก็คือบางครั้งลูกอาจจะมองว่าเรายังไม่ปล่อย
อืม
ในขณะที่เขาโตแล้ว
คือแต่ละคนเขาก็มีความความเป็นตัวตนของเขาเนาะนะครับพี่ชอบอย่างน้องชอบอย่างคนกลางชอบอย่างเราก็ฟังเขานะครับก็ต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม
เห็นพ่อแม่ทำงานมันก็แบบเหนื่อยๆเครียดๆกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแบบบางทีที่เห็นว่าพ่อแม่เครียดค่ะก็จะแบบหาเวลาไปชวนพ่อแม่มาเล่นเพื่อว่าจะได้คลายเครียดแล้วก็ได้ให้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็ตัวเองด้วยค่ะ
นะครับเมื่อก่อนอาจจะเลี้ยงแบบที่เราอยากจะให้เขาเป็นเราก็ support เขางั้นแต่ปัจจุบันพอเขาโตขึ้นเขาอยากเป็นแบบไหนเราก็ support เขาแบบนั้น
สำหรับครอบครัวจินดามณีนะครับถือเป็นตัวอย่างที่ดีของครอบครัวที่มีลูกหลาย ๆ คนครับ ด้วยความแตกต่างของความคิดและความชอบของลูกๆ รวมไปถึงความแตกต่างระหว่าง generation ของพ่อแม่และก็ลูก จึงทำให้การเลี้ยงดูบางครั้งอาจจะไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะทำให้ลูกๆนั้นไม่สามารถได้ทำในสิ่งที่พวกเขาชอบได้ครับ ครอบครัวนี้จึงมีวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการเปิดใจยอมให้พวกเขาได้ทำในสิ่งที่พวกเขารัก ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาชอบจริง ๆ ได้ปล่อยให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการทำสิ่งที่ผิดพลาดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป
<laughs> เอ้ยตลกจริงๆ
เฮ้ยแกขำอะไรของแกว่าเกียรติรัตน์
นักคอมเนี่ยก็นั่งดูนักคอมคิดถึงแกเนอะเออ
เออฉันก็เหนื่อยจัง
แล้วเป็นไงมั่ง
กับนักคอมสนุกสนานน่าดู
อืมเป็นไงมั่งเออ
เออแล้วเด็กๆทำไมมันยังไม่ตื่นกันไปตลาดกันมาเรียบร้อยแล้ว
ตื่นแล้วจ้า
อ่ะนั่นไงมาแล้วเป็นไงพี่เพียว
อ่ามาแล้ว
หิวมากเลยวันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
อยากกินอะไรเพราะว่าแม่ไปตลาดมาไม่ได้ซื้อของกินมาเลยแม่ซื้อแต่ของสดมาแต่แม่ไม่ทำและแม่เหนื่อยวันเนี้ย
กินอะไร
แซลมอนดีไหม
อืม
เมื่อวานก็กินแล้วจะกินทำไมแซลมอนนักหนา
ก็มันหิวมันนึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะก็อยากกินแซลมอนอ่ะ
อืม ชอบสีส้มแล้วน้องน้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหนตอนเนี้ย
อ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอามากันแล้วพอดีเลย
อ่านี่ไงมาแล้วอ่าโอเค
ว้าวเร็วมากเลย
เออเดี๋ยว
กินอะไรอยากกินอะไร
วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินเส้น
อยากกินเส้น
เป็นเด็กเส้นว่างั้นเถอะเป็นเด็กเส้น
เป็นเด็กเส้นเป็นเด็กเส้น
เส้น
ก็นี้
จะไปคาเฟ่
ทำไมอยากไปคาเฟ่
อยากกินเค้กช็อกโกแลตมาก
เค้กช็อกโกแลตแถวบ้านก็ซื้อได้จ้ะ
อืม
มันไม่ได้ feel ไง
ที่ที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนยังไง
ที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนกันอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวแม่พาไปถ้าเกิดว่าไปคาเฟ่ดีเลยแม่ก็อยากไปอยู่พอดีเนาะแม่อยากไปถ่ายรูปสวยๆ
เออ อีกแล้ว
อีกแล้ว
เนอะ
แล้วคนถ่ายก็คือเราอยู่ดีต้องเป็นเรา
ก็ใช่ไงแต่ฉัน
อืม
อยู่ดี
แลกกันมีข้อแลกเปลี่ยนถ้าฉันไปคาเฟ่ฉันพาเธอไปคาเฟ่แล้วเนี่ยถ่ายรูปให้ฉันเดี๋ยวฉันจะให้เธอเล่นเกมทั้งวันเลยเล่นบอร์ดเกมกันวันนี้โอเคไหม
ว่า
สุดยอดม
อืม
อันนี้น่าคุยด้วยเป็นข้อเสนอที่รับค่ะ
าก
แต่เดี๋ยวใจเย็นๆ
เออ
จะไปคาเฟ่กันที่ไหนถามคนขับรถหรือยังครับสาวๆใจเย็นๆถามถามถามพ่อหน่อย
แม่ดูไว้แล้ว แม่ดูไว้แล้วนะไปแถวพุทธมณฑลคาเฟ่เปิดใหม่แล้วก็มีอาหารอร่อยมากน่ากิน้มากเลยอะ
เฮ้ย โอ ไก่เอาอยู่นะ
ไม่เป็นไรพ่อขับไป
เออ
เออแล้วเรานั่งกันเองเราจะไม่เสียงดังกันนะ
โอเค
เออ
เออเรานั่งกันเอง
ฉันจะนั่งเงียบ
คือประมาณว่าไปกินตามรีวิว
ใช่
ตามนั้นอยากถ่ายรูปเออคาเฟ่มีเล้งไหมอยากกินเล้งไม่ไม่มีใครถามพ่อเลยพ่ออยากกินอะไรพ่ออยากกินเล้ง
เออ คาเฟ่ที่ไหนมันจะมีเล้งวะ ไม่ต้องไม่ต้องแกไม่ต้องฉันก็ตามใจลูกฉัน
ตลอดเลยแหละขับรถบ้างหาโน่นนี่ตังก็ต้องหารับรถก็ต้องขับ
เอาเลยเด็กๆว่าไง
อืม
ตามใจไหมตามใจ
ไป
ๆไปก็ได้
แม่ไหม
คาเฟ่ก็ได้
ไปคาเฟ่ก็ได้
เออนั่นแหละตามใจเด็กไปหน่อย
อ่า โอเคไม่ได้ตามใจแม่ผมพ่อตามใจลูกนะ
เออ ใช่
อ่าโอเค
เอาไปตามนั้นตามนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวกันเดี๋ยวไปคาเฟ่กันนะโอเค
งั้นไปคาเฟ่กันนะ อ่าโอเคอ่างั้นเดี๋ยววันนี้เราไปคาเฟ่หาอะไรทานกันเนาะโอเค
Yeah,
มู
let's go.
เห็นว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกสาวถึงสามคนเลย
ค่ะ
เลยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนมีความชอบส่วนตัวอะไรกันบ้างครับ
ชอบดูหนังค่ะ
ชอบฟังเพลงค่ะ ชอบไปคอนเสิร์ต
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่มีวิธีการพูดคุยหรือการแก้ปัญหายังไงเวลาพวกเขามีความคิดที่ไม่ตรงกันครับ
ก็ฟังเนาะนะครับคือแต่ละคนเขาก็มีความความเป็นตัวตนของเขาเนาะนะครับพี่ชอบอย่างน้องชอบอย่างคนกลางชอบอย่างเราก็ฟังเขานะครับก็ต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมนะครับเมื่อก่อนยังอาจจะเลี้ยงแบบที่เราอยากจะให้เขาเป็นเราก็ support เขางั้นแต่ปัจจุบันพอเขาโตขึ้นเขาอยากเป็นแบบไหนเราก็ support เขาแบบนั้นแต่เวลามันมีปัญหาเรื่องของที่ว่าพี่อยากไปโน่นแม่น้องอยากไปเนี่ยคนที่จะเข้ามาช่วยจัดการก็คือคุณแม่จะเป็นส่วนใหญ่ในอย่างที่คุยเรื่องพวกนี้ครับ
เวลาเขาไปไหนพร้อมกันนัดไปไหนพร้อมกันมันจะไม่ลงตัวเพราะว่าพ่อกับแม่ก็คือ เอ่อไปส่งกันไม่ได้ถ้าวันไหนไปส่งไม่ได้วิธีการเลี้ยงของแม่ก็คือบางครั้งลูกอาจจะมองว่าเรายังไม่ปล่อย
อืม
ในขณะที่เขาโตแล้วเพราะว่าตอนเล็กๆอ่ะที่เลี้ยงมาเนี่ยมันก็มีคนมาช่วยเลี้ยงตลอดแล้วเราก็มีลูกผู้หญิงอะนะเราก็เป็นห่วงเป็นธรรมดาแต่เรื่องที่แบบว่าทำยังไงถ้าเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกอยากไปนู่นคนนึงอยากไปนี่คนนึงร้องเพลงคนนึงดูคอนเสิร์ตคนนึงถ้าไม่มีเวลาจริงๆแต่แต่อยากให้แม่ไปด้วยอ่ะแม่ก็จะผลัดกันอาทิตย์นี้คนนึง
อืมอืม
อีกอาทิตย์นึงคนนึงและอีกอาทิตย์นึงคนนึงก็คือจะได้ balance กันอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมอะไรที่ในครอบครัวชอบทำกันเหรอครับ
ชอบเล่นบอร์ดเกมค่ะ
แล้วโดยส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่เวลาเขาเขาเขาทำกิจกรรมด้วยกันก็จะเป็นเต้น
อืมเต้นดูหนังดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยอืม
อืมเต้นดูหนังดูคอนเสิร์ตที่บ่อยๆตอนนี้ก็คือจะเล่นเกมชวนกันเล่นเกมเพราะว่าไม่เปลืองตังค์เล่นอยู่ที่บ้าน
แล้วแบบเวลาเล่นบอร์ดเกมนี่ใครในบ้านที่ชอบแพ้บ่อยที่สุดล่ะครับ อ๋อคุณแม่
คุณแม่เลยเพราะว่าคุณแม่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องเกม
แต่ว่าในในชีวิตจริงเนี่ยก็ ชนะทุกคน
ชนะทุกคนเลยค่ะ
ชนะทุกคนเลยเป็นคนตัดสินใจนู่นนี่นั่นซะส่วนใหญ่
แล้วเวลาในการแบบเล่นบอร์ดเกมในบ้านนี่ถือว่ามีบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะก็ค่อยค่อยๆให้เวลาเขาพอเขาโตขึ้นเราก็อยากอยู่อยากอยากคุยอยากพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีแม่ก็งานเยอะถ้าช่วงไหนที่งานเยอะก็จะไม่ได้เล่น
แล้วลูกๆล่ะครับมีวิธีการชวนคุณพ่อคุณแม่มาเล่นบอร์ดเกมกันยังไงบ้างเหรอครับ
บางทีที่เห็นว่าพ่อแม่เครียดค่ะก็จะแบบหาเวลาไปชวนพ่อแม่มาเล่นเพื่อว่าจะได้คลายเครียดแล้วก็ได้ให้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็ตัวเองด้วย
อยากกินอะไร
แซลมอนดีไหม
อืม
เมื่อวานก็กินแล้วจะกินทำไมแซลมอนนักหนา
ก็มันหิวมันนึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะอยากกินแซลมอนอ่ะอันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อืม อยากกินอะไร
จะไปคาเฟ่
ทำไมอยากไปคาเฟ่
อยากกินเค้กช็อกโกแลตมาก
เค้กช็อกโกแลตแถวบ้านก็ซื้อได้จ้ะ
อืม
มันไม่ได้ feel ไง
ที่ที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนยังไง
ที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนเปิดกันอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวแม่พาไปถ้าเกิดว่าไปคาเฟ่ดีเลยแม่ก็อยากไปอยู่พอดีเนาะแม่อยากไปถ่ายรูปสวยๆ
เออ อีกแล้ว
อีกแล้ว
ชอบดูหนังค่ะ
ชอบฟังเพลงค่ะ ชอบไปคอนเสิร์ต
คือแต่ละคนเขาก็มีความความเป็นตัวตนของเขาเนาะนะครับพี่ชอบอย่างน้องชอบอย่างคนกลางชอบอย่างเราก็ฟังเขานะครับก็ต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม
ทำยังไงถ้าเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกอยากไปนู่นคนนึงอยากไปนี่คนนึงร้องเพลงคนนึงดูคอนเสิร์ตคนนึงถ้าไม่มีเวลาจริงๆแต่แต่อยากให้แม่ไปด้วยอ่ะแม่ก็จะผลัดกันอาทิตย์นี้คนนึง
อืมอืม
อีกอาทิตย์หนึ่งคนนึงและอีกอาทิตย์หนึ่งคนนึงก็คือจะได้ balance กันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาไปไหนพร้อมกันนัดไปไหนพร้อมกันมันจะไม่ลงตัวเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไปส่งกันไม่ได้ถ้าวันไหนไปส่งไม่ได้วิธีการเลี้ยงของแม่ก็คือบางครั้งลูกอาจจะมองว่าเรายังไม่ปล่อย
อืม
ในขณะที่เขาโตแล้วเพราะว่าตอนเล็กๆอ่ะที่เลี้ยงมาเนี่ยมันก็มีคนมาช่วยเลี้ยงตลอดแล้วเราก็มีลูกผู้หญิงอะนะเราก็เป็นห่วงเป็นธรรมดา ก็ค่อยค่อยๆให้เวลาเขาพอเขาโตขึ้นเราก็อยากอยู่อยากอยากคุยอยากพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีแม่ก็งานเยอะถ้าช่วงไหนที่งานเยอะก็จะไม่ได้เล่น
ก็จะพยายามไม่ไปกวนพ่อแม่เวลาทำงานค่ะเพราะว่าเห็นพ่อแม่ทำงานแล้วก็แบบเหนื่อยๆเครียดๆกันอยู่แล้ว ถ้าแบบบางทีที่เห็นว่าพ่อแม่เครียดค่ะก็จะแบบหาเวลาไปชวนพ่อแม่มาเล่นเพื่อว่าจะได้คลายเครียดแล้วก็ได้ให้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็ตัวเองด้วยค่ะ
กิจกรรมบอร์ดเกมก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมของคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งครอบครัวนี้ก็มีความชอบในการร่วมเล่นเกมเจงก้า หรือว่าเกมดึงไม้ตึกถล่มที่ทุกคนรู้จักกัน เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิและก็ความอดทนในการดึงไม้ออกจากฐานเพื่อไม่ให้ล้ม ใครจะเชื่อว่าเกมที่ครอบครัวนี้เลือกมาเล่นด้วยกัน จะสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ที่มีวัยต่างกับลูกสาวทั้งสามมาก แต่กลับทำกิจกรรมนี้กันอย่างสนุกสนาน สร้างอารมณ์ร่วมกัน ยิ้ม หัวเราะ หยอกล้อกัน ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถร่วมกันทำได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวในทุกช่วงวัย
โอ้ยเสี่ยงมากเลยนะ
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามได้ทั้งใน Facebook และ YouTube ของโครงการไถ่ชีวิตพ่อแม่คืนครอบครัว หรือหากท่านไหนอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ